ฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องลงมายังคุณ สิ่งใดที่คุณจะได้รับความยุติธรรม จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องใด ให้ไพ่นำทาง แสงสว่างที่จะส่องลงมาถึงคุณ เมื่อฟ้าเปิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งสำหรับวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลเบื้องบนถึงคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตามอาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว1เดือน2เดือน หรือ1ปี2ปี เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความสำคัญถึงคุณ สำหรับหัวข้อวันนี้ฟ้าเปิดแสงสว่างที่จะส่องนำทางให้กับคุณ ความยุติธรรมสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ เมื่อแสงส่องนำทางจะเป็นเรื่องใด ก่อนอื่นขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม พลังงานตัวตนการเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ตัวตนของคุณเหตุการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ จะเป็นเช่นไร พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม4ใบ พลังงานตัวตนใบที่1 Eight of Cups การเดินออกจากปัญหา การละทิ้งตัวตน การก้าวข้าม จากความทุกข์ การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ 7เหรียญ การเก็บเกี่ยว การออกดอกออกผล สิ่งที่ทำจะนำทาง สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ The Sun ความสุข ความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความฝันที่เป็นจริง 5ไม้ปัญหาบททดสอบวิบากกรรมมรสุมชีวิต ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญ ในการเข้ามาพัฒนาตัวตนและจิตวิญญาณ เพื่อนำทางสู่การตื่นรู้ เพื่อนำทางสู่การเรียนรู้การเติบโต สู่แสงสว่างพลังงานของคุณ พลังงานของผู้มีการเผชิญกับปัญหาบททดสอบ วิบากกรรมความทุกข์ยากความลำบากในชีวิต ปัญหาที่จะเป็นมรสุมที่จะนำทางสู่การก้าวข้าม การเรียนรู้ การเติบโตการเดินออกจากปัญหาการหลุดพ้นจากวิบากกรรม การเดินทางเข้าสู่ชีวิตใหม่ ความพยายามความตั้งใจสิ่งที่หวังสิ่งที่ทำ ความทุ่มเทจะนำทางสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณความสำเร็จที่จะนำทางสู่แสงสว่าง แสงสว่างที่จะส่องแสงนำทาง ลงมายังคุณสำหรับหัวข้อวันนี้เมื่อฟ้าเปิด แสงสว่างจะนำทางลงมาฟ้าหลังฝน ความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การเผชิญกับความทุกข์ ความยากลำบากมรสุมชีวิตเมื่อมีความพยายาม การไม่ยอมแพ้จะนำทางสู่ความสำเร็จ แสงสว่างจะส่องแสงนำทางลงมายังคุณ เมื่อฟ้าเปิด สำหรับข้อความวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จะนำทาง ให้กับคุณเช่นไรข้อความสำคัญคำแนะนำคำนำทาง สำหรับหัวข้อวันนี้เมื่อฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องแสงนำทางลงมายังคุณ จะมีรายละเอียดเช่นไรจะนำทางสู่ชะตาชีวิตใหม่เช่นไรให้ไพ่สื่อสาร ข้อความสำหรับหัวข้อวันนี้เมื่อฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องแสงนำทางคุณ The Lover ส่องแสงนำทางด้วยพลังแห่งความรัก พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งการให้พลังแห่งการ ได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ สามเหรียญความพยายามการต่อสู้ฝีมือความมุ่งมั่น การไม่ยอมแพ้จะนำทางสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ หกเหรียญการได้รับการนำทางจากจักรวาล ฟ้าเปิดส่องแสงสว่างการได้รับความช่วยเหลือ การได้รับความอุปถัมภ์นำทางสู่ความสำเร็จ สู่เป้าหมายที่ชัดเจนในใจ ราชินีถ้วยการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งความสุข การจบสิ้นจากปัญหาหมดทุกข์หมดโศกจบสิ้นวิบากกรรม การนำทางสู่ความสุข ที่ยิ่งใหญ่ในตัวตน ห้าเหรียญปัญหาวิบากกรรม บททดสอบ ความทุกข์ยากลำบาก ความขาดแคลน ปัญหาทางด้านการเงินตัวแปรที่จะเข้ามา เป็นตัวกระเทาะตัวตนภายในให้เกิดการเรียนรู้ ให้เกิดการก้าวข้าม ให้เกิดการเติบโต ให้เกิดการพัฒนาจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ความอดทน การต่อสู้การเรียนรู้ จะนำทางสู่แสงสว่างสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่สู่การก้าวข้ามจากบททดสอบปัญหาการนำทางด้วยแสงสว่าง ฟ้าเปิดแสงสว่างจะส่องแสงนำทางลงมายังคุณสำหรับหัวข้อวันนี้ฟ้าจะเปิดส่องแสงนำทาง สู่การได้รับความช่วยเหลือการนำทาง ด้วยความเพียรความพยายามของคุณ ความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นฟ้ามีตาสวรรค์มีตาจักรวาลมีตา สิ่งใดที่คุณทำทำดีได้ดีผลของการกระทำสิ่งที่คุณทำคุณตั้งใจความทุ่มเทแสงสว่างจะส่องแสงนำทางด้วยพลัง แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ฟ้ามีตาฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องแสงนำทางการช่วยเหลือ การให้โอกาสที่ดีการนำทางให้คุณได้หลุดพ้นจากปัญหา วิบากกรรมความทุกข์ยากลำบากปัญหาในชีวิต ด้วยความมุ่งมั่นความไม่ยอมแพ้ ความพยายามจะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่การก้าว ขึ้นสู่บัลลังก์ที่ใหญ่ของคุณความสุข ความสมหวังพลัง แห่งความรักที่เต็มเปี่ยมในตัวตนการหมดทุกข์หมดโศก แสงสว่างที่จะส่องแสงนำทางคุณเมื่อฟ้าเปิด ความยุติธรรมที่คุณกำลังจะได้รับความสุข ความสงบความมั่งคั่งความบริบูรณ์ บทสรุปส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล สำหรับหัวข้อวันนี้ ฟ้าเปิด แสงสว่างจะนำทางส่องลงมายังคุณ บทสรุปส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล จะเป็นเช่นไรให้ไพ่สื่อสารข้อความ สำหรับหัวข้อวันนี้ ฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องแสงนำทางลงมายังคุณ Eight of Pentacles โชคลาภบุญบารมีก้อนใหญ่ของขวัญจากจักรวาลรางวัล แด่นักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ Judgment คำพิพากษากฎแห่งกรรมผลของการกระทำสิ่งที่ทำกำลังจะได้รับผลตอบแทน สี่ดาบ การหยุด การพัก การนิ่ง การทบทวน การเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ปัญหามรสุมชีวิต การเผชิญหน้าด้วยความสงบ ความนิ่ง การค้นหาทางออก การทำสมาธิ การฝึกจิต การถือศีลภาวนา สองดาบ การเลือกการตัดสินใจ การเดินทางสู่เส้นทางใหม่ การเข้าสู่แสงสว่าง ความชัดเจน ที่จะเกิดขึ้นในใจ บทสรุปส่งท้าย Justice ความยุติธรรม ความยุติธรรมที่แน่นอน ฟ้าเปิด ฟ้ามีตา จักรวาลมีตา สวรรค์มีตา ฟ้าหลังฝน ความทุกข์จะจบสิ้นไปเมื่อฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องแสงนำทางลงมายังคุณ แสงสว่างแห่งความยุติธรรม คำพิพากษาผลของการกระทำ ของขวัญจากจักรวาลที่คุณกำลังจะได้รับ เมื่อฟ้าเปิดแสงสว่างจะส่องแสงนำทางลงมายังคุณ การจบสิ้นจากความทุกข์วิบากกรรมหมดทุกข์หมดโศก การเดินออกจากปัญหาการได้รับพลังแห่งความรัก ที่ยิ่งใหญ่การได้รับของขวัญจากจักรวาล โชคลาภเงินก้อนใหญ่ความมั่งคั่งความมั่นคงในชีวิต เพื่อเติมเต็มตัวตนการได้รับพลังแห่งความรัก พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ในตัวตนพลังแห่งความรัก จากจักรวาลที่จะนำทางเมื่อฟ้าเปิด แสงสว่างจะนำทางลงมายังคุณ แสงสว่างที่จะนำทางตัวสู่ตัวคุณผู้มีความเพียร ความพยายาม ความมุ่งมั่นการไม่ยอมแพ้ สิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจ จะเกิดผลออกดอกออกผลที่สวยงามจากสิ่งที่คุณลงมือทำ สิ่งที่ทำทำดีได้ดีคำพิพากษา ผลของการกระทำกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ คุณจะรับผลตอบแทนจะรับความรัก จะรับของขวัญจากจักรวาล การนำทาง สู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ ฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องแสงนำทาง ลงมายังคุณความสุข ความสงบ ความนิ่ง ความสงบสุขภายในจิตใจ การได้รับความช่วยเหลือการนำทางแสงสว่าง การนำทางจากจักรวาลแสงสว่างที่จะนำทาง สู่ความสุขความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสมหวัง ความสมปรารถนาพลังแห่งชีวิตพลังแห่งแสงดวงตะวัน ที่จะนำทางเมื่อฟ้าเปิด ดวงตะวันจะส่องแสงนำทางลงมายังคุณส่องแสง เพื่อนำทางสู่ความชัดเจน การตัดสินใจ ความชัดเจนในใจการหลุดพ้นจากปัญหา ความทุกข์วิบากกรรมมรสุมชีวิตเมื่อฟ้าเปิด แสงของดวงตะวันจะสาดแสงลงมา จะหมดสิ้นจากปัญหาหมดทุกข์หมดโศก เพื่อก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของคุณ บัลลังก์แห่งตัวตนที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งความสุข ความสุขสงบร่มเย็นความเบิกบานสำราญใจความมั่นคงในชีวิต ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ความยุติธรรม ที่คุณจะได้รับเมื่อฟ้าเปิดความทุกข์ยากความลำบากความขาดแคลน ที่จบสิ้นไปจะรับเป็นความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความยุติธรรมแห่งฟ้าใหม่ฟ้าหลังฝน ฟ้าที่สวยงามเมื่อฟ้าเปิด ความยุติธรรมจะนำทางส่องแสงสว่าง สาดแสงของดวงตะวันลงมายังตัวคุณแสงแห่งคำพิพากษา แสงแห่งกฎแห่งกรรม แสงแห่งพลังแห่งความรัก พลังแห่งความรักที่จะนำทางสู่การก้าวเข้าสู่ความสุข ความสุขที่ยิ่งใหญ่ในตัวตน ความสุข ความสำเร็จ ดุจแสงของดวงตะวันที่สาดแสงลงมา เมื่อฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องแสงนำทางลงมายังตัวคุณ ความยุติธรรมที่สวยงามจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรัก ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ เป็นพลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณในวันนี้ให้คุณได้น้อมรับพลังงานนี้ไว้ สำหรับหัวข้อวันนี้เมื่อฟ้าเปิด แสงสว่างจะส่องแสงนำทางลงมายังคุณ แสงสว่างแห่งความยุติธรรม แสงสว่างแห่ง ดวงตะวันที่ยิ่งใหญ่ แสงสว่างแห่งความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความรุ่งเรือง ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานของคุณที่ต้องมีการเคลียร์การล้าง พลังงานด้านลบให้หมดไป ด้วยการปล่อยวาง การไม่ยึดติดในตัวตน การคิดดีทำดีพูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดี จะส่องแสงสว่างเป็นพลังงานบวก การทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนาส่องแสงสว่าง พลังแห่งแสงสว่างที่จะยิ่งใหญ่ส่งออกไปเพื่อนำทาง ช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายนำทางสู่การเปิดฟ้าใหม่ของคุณฟ้าหลังฝน ฟ้าที่สวยงาม ฟ้าที่ดวงตะวันจะส่องแสงสว่างลงมาเพื่อนำทางสู่ความสุขที่แท้จริง ความสุขความสำเร็จความรุ่งเรือง ในชีวิตและจิตวิญญาณ จงเปล่งแสงประกายในตัวคุณเพื่อนำทางส่องแสงสว่าง ให้กับผู้อื่นต่อไป พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot สำหรับวันนี้สวัสดีครับ